สวัสดีครับพ่อตี
บังคับเราอีก
น้องมะขามครับผม
ผู้ใหญ่หวัดดียังไม่หวัดดีกลับอีก
น้องมะขามมาอยู่กับพ่อตีนะครับอันนี้พี่ตี พี่ตี
โอ้นี่มันลูกพี่ใหม่เรานี่หว่าเนี่ย โอ้ยจับเราหัวเราจับหัวเราแล้วจับหัวเราแล้ว
น้องมะขามนะครับผม
มาจ้องตาอีกเดี๋ยวก็งับจมูกเลย
อย่าไปมองมันอย่างนั้น หนูมองมันยิ้มยิ้มสิลูก
จ้องนานกว่านี้งับจมูกขาดเลยนะ
ถ้าหนูมองดุเดี๋ยวมันจะดุนะ
อะไรอาหารเม็ดอีกแล้ว อยากกินพิซซ่า มีพิซซ่าไหม แล้วนี่มันที่ไหนเนี่ยฮะ งงหมดแล้วเนี่ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
น้องหมากินโยเกิร์ตไปแล้ว
แล้วทำไมเจ้านายใหม่เราหน้าตามันเปลี่ยนไปแบบนี้ล่ะ เออมีเด็กผู้ชายนั่งมองเราด้วย แถมมีผู้หญิงที่ไหนไม่รู้หน้าตาแก่ๆนั่งลูบหัวเราเนี่ย แล้วไอ้คนถ่ายคลิปเนี่ยเป็นใครเนี่ยฮะ เออลูบหัวเยอะจังเลย กินอะไรแล้วเนี่ย
ว่ามันไม่อร่อยติว
เอาอะไรให้กินก็ไม่รู้ ไอ้เด็กคนนี้ก็กินข้าว ทำไมอยู่เด็กคนนี้วะดมอาหารของฉัน เอาเอาอาหารมาให้ดูหน่อยเซ เอาอะไรมาให้มะขามกินเนี่ยฮะ อันนี้อาหารยี่ห้ออะไรเนี่ย อาหารหมา โอ้ย ถุงสีน้ำเงินด้วย อาหารมีราคาเหรอ โอ้ ของดีนี่เอง เฮ้ย โอ้ย เมื่อยแล้ว ขอนั่งแป๊บนึงนะ ทำไมพื้นมันแปลกๆ ทำไมบ้านมันแปลกๆโล่งๆ เหมือนมันไม่คุ้นเลยนะเนี่ย ดมไปก่อนสิ ขอดมหน่อย ไอ้ไม้นี่เก้าอี้อะไรก็ไม่รู้ ไม่คุ้นเลยอ่ะ มีเสียงทีวีอีก อืม เป็นยังไงนะ เดินชมพื้นที่หน่อยเซ เดี๋ยวฉี่ทำสัญลักษณ์ซะดีมั้ง โอ้โห เอ้ย มีสายจูงคอ เอ้ย กระตุกคอฉันทำไมเนี่ย เอาเอาเอา ดึงใหญ่เลยนะ อย่าดึงแรงนะ เจ็บนะ เฮ้ย ที่ไหนเนี่ย เห็นไหมฉันหาง เอ้ย เดินซ้าย เอ้ย เดินขวา หรือจะไปทางซ้าย เอ้ย จะไปทางขวา เอ้ย ทางซ้ายดีไหม เอ้า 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 มียุงบินมา เอ้ย ซ้าย หรือจะไปทางขวา หรือจะไปทางซ้าย เอ้ย ไปทางนี้ดีกว่า เอ้ย นี่มันที่ไหน เฮ้ย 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 หลบอยู่หลังโต๊ะดีกว่านะ รู้สึกว่าจะปลอดภัยมากเลยเนี่ย ฉันยังไม่ชินกับพื้นที่เลย โอ้ย หาวแล้วด้วย ง่วงนอนที่สุดเลย โอ้ นี่มันไม้สักนี่หว่า นี่มันกลิ่นของไม้สัก โต๊ะนี้ราคาแพงมากเลยนะ เพราะมันเป็นโต๊ะแทงไม้สัก อ๋อ หาวที่สุดแล้วล่ะ ง่วงมากๆเลย เฮ้ย มันที่ไหนล่ะเนี่ย งงที่สุด โอ้โห มันดูโล่งๆนะเนี่ย มันอะไรเนี่ย ตรงนี้คืออะไร อันนี้เป็นอะไร เอ๊ะ หาที่ปลอดภัยอยู่กันแล้วล่ะตอนนี้ ตรงนี้ไหม อ๋อ มีคนลูบหัวแล้วรู้สึกดีมากเลย เออ จับตรงนั้นแหละ จับตรงนั้นแหละ จับตรงนั้นของฉันแหละ ฉันรู้สึกว่าฉันปลอดภัยมากเลย ฉันรู้สึกว่าฉันอบอุ่นมากๆเลย เออ ฟินมากๆเลย โอ้ ขอบใจนะที่เอาฉันมาเลี้ยง